พูดอะไรกับแม่หน่อยไหมพูดอะไรกับแม่หน่อยไหม
แม่
ค่ะหนูก็ดีใจนะคะที่วันนี้หนูทำหนูทำเต็มที่แล้วค่ะแล้วหนูก็หนูทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะหนูอยากจะบอกว่าหนูทำเพื่อแม่รักแม่มากๆค่ะ
อ้าว
คณะกรรมการครับ ถึงกับอึ้งกันหมดเลยคุณตั๊กครับ
อ้าวพี่ตั๊กเชิญ
ชื่อน้องอะไรนะอ่าน
เน
น้องเน
เน
วี่
ฟวี่เนฟ
ฟี่
เนวี่
วี่
เออเนฟี่นะคะสวยด้วยนะคะแล้วก็แหมคือหน้าหนูเป็นฝรั่งแต่ว่าร้องเพลงแบบว่าลูกทุ่งที่แบบว่าคนไทยบางคนอายอะนะคะเจ๋งมากๆเลยก็ก็ภูมิใจไม่แพ้คุณแม่ด้วยนะคะภูมิใจแทนคุณแม่ด้วยนะคะ
อืม นะฮะ
ครับ
แต่ว่าพี่เกียรติหัวหน้าทีมหนูอะ
ตั๊กตั๊กอันนั้นไม่ต้อง
จ๊ะ อ๋อ
ทั้งห้องเขาก็เกลียดหมดแล้ว
อ๋ออ๋อเออใช่ใช่เออถูกถูกต้องค่ะอ่ะงั้นมาที่หนูคนเดียวแล้วกันเนาะวันนี้
อย่าไป มาที่น้อง
เฮ้ยมันไม่ไม่ให้ตบโต๊ะเลยเหรอ
วันนี้
เอาเอา
วันนี้เนวี่ร้องเพลงนี้คือพี่ตั๊กชอบเสียงหนูชอบลูกเอื้อนของหนูแต่สิ่งที่อยากให้เนวี่กลับไปฝึกอีกนิดนึงให้พี่นะคะก็คือว่าพี่ตั๊กอยากให้เสียงของหนูเนี่ยพุ่งออกมามากกว่านี้
ฮะ อืม อืม
มีพี่ตั๊กรู้สึกว่ามันมันอยู่ประมาณในเนี้ยอยู่อยู่ในเนี้ยแต่จริงๆแล้วพี่อยากให้มันพุ่งออกมามากกว่า
อะไร head tone
นี้นิดนึง
head tone อะไรอีกแล้วป่ะ
เออมัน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 อู้อู้
มันยัง
เดี๋ยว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 ฟังพี่บูเดี๋ยวฟังพี่บู
ใช่ใช่เทคนิคเดี๋ยวบอกให้พี่ภูบอกแล้วกันนะคะแต่นอกนั้นลูกเอื้อนอะไรของหนูเนี่ยพี่ตั๊กชอบแล้วก็
จ้า
feeling อะไรของหนูพี่ตั๊กชอบค่ะโอเคค่ะ
อ่ามัน
พี่บูเลย
อ่าพี่ภูเลยมันเป็นไงครับพี่ภูครับพี่ภู
พี่บูเลยฮะเป็นยังไงครับ
มันเป็นยังไง
เออที่ตั๊กพูดเมื่อกี้เขาเรียกไททอยโทนนะ
หาย คือยังไงครับ
คือเสียงเนี่ยมันมันสามารถที่จะวางให้อยู่ตรงไหนก็ได้นะฮะถ้าฝึก
ครับ
เอ่อน้องเนวี่เนี่ยร้องเสียงค่อนข้างดีอยู่แล้วเวลาขึ้นเสียงสูง แต่เวลาเสียงกลางๆเนี่ยเสียงน้องจะจมอยู่ลงไปลึก นะครับ
อืม
ถ้าในในเวลาเราฟังเนี่ยเมื่อกี้ก็จะถามเหมือนกันเหมือนกับว่าฟังแล้วจะไม่ค่อยชัด
อืม
นะจะฟังอู้อู้นิดหน่อย
อืม
อืม
บางครั้งเนี่ยอาจจะใช้เสียงเขาเรียกว่า push หมายถึงว่าดันใช้แรงพอใช้แรงเยอะมันจะมันจะทำให้เสียงเนี่ยหนาแน่น
อืม
อืม
คลายใช้แรงใช้แรงให้น้อยลงเนี่ยจะทำให้เสียงมันฟังสบายขึ้นนะฮะ
อ่ะพี่เอาละ
ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าคอมเมนต์ของผมเนี่ยผมบอกว่า
อืม
น้องร้องเพลงได้อารมณ์มาก จะมีก็จุดเดียวเนี่ยฮะที่ที่เราคุยกันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้
อืม
ครับ
เอาละครับแต่ตอน
ขอบคุณครับ
เอาละ
นี้คะแนนของทั้งสองทีมนะฮะออกมาเท่ากัน
เออ คะแนนโหวตไม่มี
จะอยู่จะไปอยู่ที่คนสุดท้ายนี้
ครับ
และคะแนนโหวตจากทางบ้าน เอส เอ็ม เอส ของพวกท่าน
ครับต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับการเท่ากันนี้กรรมการแต่ละท่านไม่ทราบว่าคนอื่นให้คะแนนเท่าไหร่เป็นเอกเทศทั้งสิ้นนะครับและบังเอิญเท่ากันเป๊ะเลย
นะฮะ ใช่ นะฮะ และช่วงหน้านะครับสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะฮะหลังจากที่น้องมุก
คนสุดท้ายน้องมุกครับ
ร้องจบปั๊บก่อนจะโฆษณาปั๊บเราจะปิดโหวตเลยนะ
เพราะฉะนั้นรีบโหวตเดี๋ยวนี้
อันนี้โหวตตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หก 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 พิมพ์หนึ่งปั๊บพัทยาพิมพ์สองปั๊บกรุงเทพทันทีนะครับ
นะครับ ใช่แล้วนะฮะ
ขอบคุณน้องเนวี่มากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ช่วงหน้าครับคนสุดท้าย
สรุป
น้องมุกจะกลับมาร้องเพลงสุดท้ายของวันนี้
เดี๋ยวสุริว่าเธอจะทำได้เพลงสุดท้ายของวันนี้
จะผ่านความกดดันนี้ได้หรือไม่
จะเป็นสุดเพลงสุดท้ายของภาษีเจริญสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้หรือไม่
หรือเปล่ากลับมาติดตามชมในช่วงหน้าครับสักครู่เดียวครับ
นะฮะ ครับ ไป คนสุดท้ายของฝั่งคนแล้ว
คนสุดท้ายจากภาษีเจริญกรุงเทพนะครับกำลังจะได้ร้อง
สาวนักแหล่
ก็ไปเลยนะฮะ
อ่าเชิญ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 
ฟังผมเลยนะครับ ภาษีเจริญกรุงเทพนะครับถ้าหากท่านผู้ชมได้เคยติดตามชมมาก็จะจำกันได้ว่าความตั้งใจถ้าหากสามารถเอาชนะในรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงสามัคคีชุมชนของเราได้ห้าแสนจะเอาไปทำ
ไปสร้างกุฏิวัดรางบัวค่ะ
กุฏิพระที่เก่าแก่แล้วก็ปลวกกินแล้วนะครับจะเอาไปสร้างนะครับก็ตอนนี้ใกล้ความจริงขึ้นมามากแล้วนะครับอีกเพียงไม่ชนะอีกสองครั้ง
อืม
ชิงเลยเหรอพ่อ
จริงๆเลยแหละ
พ่อพ่อพ่อ
นั่นเสียงแว่วๆนั่นคือ พ่อของน้องมุกวันนี้คึกมากเลยนะครับ
ค่ะ
ไหวไหมพ่อไหวไหม ลูกสาวเราไหวไหม แม่จะร้องไห้อ้าววันนี้มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยเตรียมเพลงอะไรมาร้องครับน้องมุก
ตอนแรกหนูก็อยากจะร้องเพลงแหล่นะคะ แต่ว่า
ค่ะ
อยากให้รู้ว่าหนูก็ทำอย่างอื่นได้เหมือนกัน แล้วก็เห็นพี่บุ๋มเต้นด้วยหนูก็อยากจะเต้นเหมือนพี่บุ๋มเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าถ้ามองประประวัติที่ชนะมาเนี่ยร้องเพลงแหล่ก่อนเสร็จแล้วมาร้องลูกทุ่ง
ค่ะ
แล้วคราวนี้จะร้องอะไร
สตริงค่ะ
โอ้โหสตริงเลยเหรอเพลงอะไรคะ
ค่ะ ท้าพิสูจน์ของแคทริยาอิงลิชค่ะ
แคทริยาอิงลิชนี่เป็นแนวที่สามที่แตกต่างกับสองแนวแรกเลยนะครับ
เลอ
โอ้โหเสี่ยงไหมเนี่ยเสี่ยงไหมหนูว่าเสี่ยงไหมเนี่ย
ไม่เสี่ยงค่ะ
ไม่เสี่ยงโอ้เด็กมั่นใจเด็กมั่นใจอ้าวยิน
มั่นใจเลยเหรอ โอ้โหเอาเว้ยเอาเอาเอา
ยินดีครับกรรมการคงอยากรอดูนะครับว่าเด็กสามารถร้องได้สามแบบที่แตกต่างกันได้ขนาดไหนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ แต่อยากจะบอกว่า
ค่ะ
ถ้ารักหนูชอบหนูอย่าลืมโหวตให้หนูด้วยนะคะ
กดไลค์กด
พิมพ์สองค่ะส่งมาที่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกศูนย์นะคะ
สองพิมพ์สอง
อย่าดูเพลินนะคะ
พิมพ์สองนะครับพิมพ์สองอ้าวพร้อมนะครับของแคทริยา
ค่ะ พร้อมค่ะ
อิงลิชชื่อเพลงว่า
ท้าพิสูจน์ค่ะ
ท้าพิสูจน์จากภาษีเจริญครับน้องมุกครับ
สวัสดีค่ะ ความเป็นจริงที่ยังไม่มีการพิสูจน์ เธอเองจะสรุปได้ไง ฟังแค่เขาพูดมา ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจาเราเองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง อะไรที่มันจริงไม่จริง ได้ยินมาแค่ไหน อะไรที่เขาว่ากันไว้ อย่าปัจใจง่ายได้ อะไรที่มันเป็นตัวฉัน ได้ยินมาแค่ไหน ฉันไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากจะเชื่อฉัน มา มาเลย จะให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ เลย เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์มา มาเลย ขัดข้องใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันให้เธอมาพิ สูจน์ ความเป็นจริงคือเธอยังไม่เคยรู้จัก เธอเองยังไม่เคยรู้ใจ รู้ก็แค่หน้าตา ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจาเราเองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง อะไรที่มันจริงไม่จริงได้ยินมาแค่ไหน อะไรที่เขาว่ากันไว้อย่าปัดใจง่ายได้ อะไรที่มันเป็นตัวฉันได้ยินมาแค่ไหน ฉันไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากจะเชื่อฉัน มา มาเลย จะให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ เลย เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์มา มาเลย ขัดข้องใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันท้าให้เธอมาพิสูจน์ Hey come on oh รู้ ซึ้งใจเมื่อไหร บอกอีกครั้งคิดยังไง ยอมให้เธอก้าวเข้าไป เปิดใจฉันดู Hey yeah, yeah.
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
โอ้โห โอ้โห
นี่ ลืมลืมภาพสาวลืมภาพสาวนักแหล่ไปเลยนะ
ได้หลายแนวจริงนะ
โอ้ได้หลายแนวจริงอ่ะ
ได้หลายแนวจริง
สีกาสีเกออะไรของเธอน่ะลืมภาพนั้นไปเลยอ่ะ
อันนั้นสีนาคสั่งสีกาสีกาสั่งนาคอะไร
หน้าเออสีกาสั่งหน้ากันเลยโอ้ทำเก่งมากเลยแล้วเสียง
ได้หลายแนวจริงนะ
นี่แล้วเสียงไม่มีตกเลยนะ
อ่า
ธรรมดาเราเห็นน้องๆนักร้องเนี่ยนะ
ถ้าเต้นปั๊บเจ๊งเลย
ถ้าเต้นปั๊บซิงเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันสั่นไงเฮ้ยน้องนี่เก่งว่ะเอ
อ่า อ่า <laughs>
อ เก่งเก่งเก่ง โอเคโอเค
ก็เป็นการทำให้ได้เห็นว่ามีความสามารถในหลายแนว
เทสมาดีพ่อบอก test มาดี test มาดี
train มาดี
โอ้ย
ต้องฟังกรรมการครับกรรมการมีความคิดเห็นน้องยุ้ยครับ
เอา น้องยุ้ยก่อนได้ไหม น้องยุ้ยน้องยุ้ย
น่ารักมากเก่งมากค่ะ เต้นก็เก่งร้องก็เพราะค่ะชอบค่ะ
นะเออ
ชอบนะ อ่าสั้นๆเลย
โอเคอีกพี่ดู
อาจารย์เจนภพครับ
อาจารย์เป็นไงฮะ
คือเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นมืออาชีพ
ฮะ
ความเป็นมืออาชีพคือทุกอย่างที่เป็นเรื่องของการแสดงออกไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการเต้นเขาทำได้หมด
อืม
อ่า
นะครับ เพียงแต่ว่าอันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าบนถนนเส้นทางที่ลูกทำเมื่อสักครู่เนี่ยมันยังมีขวากหนามมากเหลือเกิน
อืม
อืม
แล้วลูกต้องไปเดินต่อแถวหลังเขาแต่ถ้าเผื่อหนูเป็นยอดนักแหล่รุ่นใหม่หนูหมายเลขหนึ่ง
อ่า
นี
เน่
่
พี่แอด
พี่แอดครับ
ผมขอเสริมอาจารย์เจนภพนะครับว่า
ครับ
นอกจากแหล่แล้วเลือกถนนลูกทุ่งก็ไม่ขี้เหร่เหมือนกันนะครับ
นะ
ครับอันวันนี้ถือว่าโชว์ความหลากหลายเหมือนกีฬานั้นต้องมีรุกมีรับต้องมีจังหวะฝีมือต้องมีบู๊มีบุญ
ฮะ
อืม
นะครับวันนี้ทำได้ดีนะครับทำได้ดีแต่ว่าก็ถ้าเลือกแหล่หรือว่าลูกทุ่งนั้นน่าจะน่าจะไปไกลมากกว่าวันนี้นะครับที่ทำวันนี้แต่ก็ถือว่าทำได้ดีมากครับ
ผมขออนุญาตมาที่สาวนักเต้นของเราสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะเอ่อ
คุณตั๊กเหรอฮะ
พี่ตั๊กฮะพี่
คุณตั๊กเต้นด้วยเหรอ
หนูวันนี้เนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่า หนูก็
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็เชื่อเขา
เขาหลากหลาย
อ่า
ต้องขอบอกว่าเขาหลากหลาย
เดี๋ยวหาว่าเป็นมวยเข่าอย่างเดียวเลยมีต่อยให้ดูด้วย
คือมุกเนี่ยเขาร้องลูกทุ่งร้องแหล่แม่ก็เยอะ
อ่า
สังเกตไหมคนที่ร้องแบบนี้เวลามาร้องสตริงเนี่ยมันจะมีสำเนียงลูกทุ่งติดมา
อ่าอันนี้มีไหม
แต่นี่เขาไม่มี
โชว์ให้ดูเลยว่าทำได้
พี่โม
พี่โมอีกนิดนึง
พอใจไหมพอใจไหม
ดูหน้าเขาก็รู้พ่อเขาเป็นลูกครึ่ง
อ่า
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
บ้า
เปล่าบางทีเวลาเมาแล้วนอนลงไปจมเลย
เอาให้พี่จานลูก
อ๋อครับ เก่งครับเอ่อน้องเต้นแล้วก็ร้องสามารถรักษาคุณภาพการร้องได้ แต่ผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์หมายกันเหมือนกันนะครับว่าเอ่อจริง ๆ แล้วธรรมชาติของน้องเนี่ยมีพรสวรรค์มาก ๆ ในการแหล่แล้วก็ร้องลูกทุ่ง แต่ว่าพอมาร้องสตริงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากด้วย
อืม
นะฮะก็สรุปผมว่าเขาทำได้ดีหมดทุกอย่างนะครับ
อ่า เอาละ
ตอนนี้ต้องถามพี่กิ๊กครับ
ครับ
เรากำลังจะปิดเบรกจะปิดโหวตหรือยังครับ ต้องรอพี่ครับ
เราจะปิดโหวตเมื่อตัดเข้าโฆษณาเพื่อปิดโหวตทันทีเลย
ปิดโหวตทันทีนะครับ ตอนนี้โหวตทันนะครับ
ฮะใช่
งั้นตัดโฆษณาเลยไหม
ตัดโฆษณาแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมารู้ผลช่วงหน้า
ใช่ครับจะตัดยัง
นะ แต่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ้าวขอบคุณน้องมุกครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูนะครับ มุกหรือเนวี่ตัวชี้ขาดว่าภาษีเจริญหรือพัทยา
ใครจะอยู่ ใครจะไป
ช่วงหน้าครับ
สวัสดีครับ และนี่คือยามาฮ่าพาไปดู ตอนนี้กิฟและบัวนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดที่คนทั่วโลกรู้จักนั่นคือตลาดนัดจตุจักร
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับอะไรครับคุณบ๊วยครับ
เป็นเรื่องราวของคนเลี้ยงทะเลเกี่ยวกับทะเลทะเล เพราะว่าทางทะเลต้องของผมเลย
ทำไมครับ
ผู้หญิงเห็นหน้าผมอ้ามาแล้วผีทะเล
แล้วเขาด่าคุณคุณบ๊วย
อ้าวเหรอวันนี้จะมาพบกับชมรมคนเลี้ยงปลาทะเลครับแตรนอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ละคนทำไมถึงชอบเลี้ยงปลาทะเลครับ
มันสวยแล้วมันท้าทายดีปลาทะเลเลี้ยงยากครับ ไม่หมูครับ คุณต้องศึกษาก่อน
เอาง่ายๆอย่างที่สวยงามอย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จแล้วประมาณเท่าไหร่ครับตู้นี้
ก็สามแสนครับ
โอเค โอเค ยากจริง
ตัวไหนที่คุณชิงชอบมากที่สุดครับ
ตัวสีดำ
แบ็คแทง
ความพิเศษของมันก็จัดว่าเป็นปลาหายากในตระกูลแท้ง
ทำไมกลุ่มนี้ถึงมีชมรมเลี้ยงปลาทะเลครับ
ให้ความรู้กับคนที่ยังไม่เคยเลี้ยง แล้วก็ถ้าพอเลี้ยงได้แล้วก็มาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ถ้าไม่มีที่รวมตัว แล้วเราจะคุยกับใครอะครับ
ถ้าเกิดมีคุณผู้ชมทางบ้านสนใจที่อยากจะเลี้ยงปลาทะเลนะครับ สามารถติดต่อกลุ่มชมรมของเราได้ที่ไหนครับคุณชิงครับ
ที่จตุจักรพลาซ่าโซนดีห้อง หนึ่ง สี่สี่ กับห้อง หนึ่งสี่ห้า
ครับ
ครับ
มีเว็บไซต์ไหมครับพี่ชิง
เว็บไซต์ของชมรมคือสยามลีฟคลับติดกันหมดนะฮะ .com
และแน่นอนครับ ใครที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยครับ เรื่องใดได้รับการออกอากาศรับไปเลย สามพัน บาทจากยามาฮ่า
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ กลับมาติดตามว่ากิฟบวยจะพาไปพบกับกิจกรรมอะไรนะครับ ในช่วงยามาฮ่าพาไปดู
หนักแค่ไหนเราสู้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 กิ๊กดูสงคราม